เอื้องสายน้ำผึ้งนะครับผม เอื้องสายน้ำผึ้งกำลังทิ้งใบเพื่อเตรียมออกดอกนะครับผม เอื้องสายน้ำผึ้งลาวนะ ดอก สี นะครับผมดอกสีขาว ม่วงชมพูกลีบบัวนะครับผมเวลาออกดอกนะครับผมเวลาออกดอกเอื้องสายน้ำผึ้งลาวจะออกทุกปล้องแบบนี้เลย จะออกทุกปล้องแบบนี้เลยนะครับผม ถ้าเขาสมบูรณ์ทุกต้นทุกใบเขาก็จะออกมาเป็นระยะยาว ดอกมีกลิ่นหอมครับกำลังออกดอกกันกำลังออกดอกตูมกันนะครับผมอันพวกนี้ก็กำลังแตกจะแตกดอกนะครับผมทยอยออกดอกกันสำหรับเอื้องสายน้ำผึ้งลาว สำหรับเอื้องสายน้ำผึ้งลาวนะตรงนี้ดอกหอมครับ เพราะไม้แต่ละป่าบางทีมาจากลาวแล้วก็พม่าด้วยบางทีผมก็จะมัดมัดรวมนะครับ ตรงนี้นะครับผมเอื้องสายน้ำผึ้งลาวตรงนี้ กำลังออกดอกสวยเลยนะดอกกลิ่นหอมนะครับเอื้องสายน้ำผึ้งลาว ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเอื้องสายเมี่ยงกิ่งดำ สายเมี่ยงกิ่งดำนะครับผมเมี่ยงกิ่งดำครับผมอัตลักษณ์ของเขาคือเนาะเขาจะมีกิ่งสีดำแบบนี้เขาจะมีกิ่งสีดำแบบนี้ ดอกนะครับผมดอกจะเป็นทั้งหมดห้าแฉกนะครับผมนะครับผมเมี่ยงกิ่งดำนะ ดอกขาวชมพูนะครับผม ใจกลางของเขาสีเหลืองนะเอื้องสายเมี่ยงกิ่งดำ นะครับกำลังแทงตอใหม่ขึ้นมาเนาะตรงนี้เรามีเอื้องสายสกุลต่างๆนะจัดจำหน่ายนะครับผมที่เพจบาบูสินค้าเกษตรนะ ไม่ว่าจะเป็นเอื้องสายน้ำผึ้งลาวนะครับผมเอื้องสายเมี่ยงกิ่งดำเอื้องสายสามสีเอื้องสายมรกตเอื้องสายเชียงใหม่เอื้องสายร่องแร่งนะครับผมสายน้ำผึ้งลาวสายน้ำผึ้งไทยสายสามสีเนาะสายน้ำเขียวนะครับผมสายน้ำนมนะครับผมมีจัดจำหน่ายที่เพจบาบูสินค้าเกษตรของเรานะครับผม ที่คลิปนี้ใครที่สนใจเนาะเอื้องสายสกุลต่างๆกำลังแทงช่อดอกนะครับผม กำลังแทงช่อดอกสำหรับใครที่ชมคลิปนี้นะโปรโมชั่นโปรโมชั่นรับตรุษจีนรับตรุษจีนผมให้ไปเลยนะครับผม ปกติเอื้องสายจะตกอยู่ที่กิโลกรัมละแปดร้อยหรือมากกว่านั้นนะครับผมอ่าจะมีเอื้องสายต่างๆที่ร่วมโปรโมชั่นดังนี้เลยก็จะมีหนึ่งเอื้องสายน้ำผึ้งลาวนะครับผมสองเอื้องสายสามสีสามเอื้องสายเมี่ยงกิ่งดำ สี่เอื้องสายน้ำเขียวนะครับผมห้าเอื้องสายเชียงใหม่หกสายล่องแร่งนะครับผมเจ็ดนะครับผม สายน้ำนมนะครับผมแปดนะครับผมสายมรกตนะสามารถรวมกันได้เลยครับโปรโมชั่นสี่กิโล สองพัน สี่กิโล สองพัน สำหรับใครที่เห็นคลิปนี้มีเวลาหนึ่งวันสองวันสามวันแชร์คลิปนี้ให้ผมนะครับผมแชร์คลิปนี้ให้ผมและแอดไลน์มาได้เลยที่เบอร์ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด ที่เบอร์ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปดสำหรับใครอยากได้โปรโมชั่นรับตรุษจีนเป็นอั่งเปาจากทางเพจบาบูสินค้าเกษตรของเรานะครับผมเอื้องรวมสกุลสายทั้งหมดผมให้ราคาพิเศษนะครับผมปกติราคาแปดร้อยหรือมากกว่านั้นนะปกติราคาแปดร้อยหรือมากกว่านั้นผมให้ราคาโปรโมชั่นพิเศษสี่กิโล สองพัน สำหรับสามวันนี้นะครับผมเริ่มจากวันที่เก้านี้เริ่มจากวันที่เก้านี้นะครับผมมีทั้งหมดสกุลสายเลยทุกสกุลสายผมให้ร่วมโปรโมชั่นหมดยกเว้นสกุลสายม่วงนะครับผมเพราะราคาเขาค่อนข้างจะสูงกับสายกับสายหลวงลาวนะก็จะมีเอื้องสายน้ำผึ้งที่ร่วมสายอ่าโปรโมชั่นหนึ่งเลยเอื้องสายน้ำผึ้งสองเอื้อง สายน้ำเขียว สาม เอื้องสายล่องแร่ง สี่ สายเชียงใหม่ ห้า สายไหมไกรฤทธิ์ หก สายน้ำเขียว เจ็ด สายมรกต แปด สายสามสีนะครับผม เก้า สายน้ำนม ครับผมสามารถรวมกันได้ สี่ ตัว สองพัน นะครับผม สี่ ตัว สองพัน สำหรับโปรโมชั่นตรุษจีนนะ เอื้องสายกำลังออกดอกครับผมกำลังทิ้งใบเพื่อเตรียมออกดอกทั้งหมดเลยในสกุลสายทั้งหมดนะครับผมโปรโมชั่นเลย สี่ กิโล สองพัน นะครับผมใครที่แชร์คลิปนี้นะ ใครที่แชร์คลิปนี้ของช่อง Pos A Channel นะครับผมที่แชร์ทางช่อง Pos A Channel ของเรา เราให้โปรโมชั่น สี่ กิโล สองพัน นะครับผม สี่ กิโล สองพัน เนาะโอเคครับผมขอลาไปก่อนสำหรับตรุษจีนปีนี้นะ โปรโมชั่นอั่งเปานะ สี่ กิโล สองพัน สี่ กิโล สองพัน สำหรับสกุลสายโดยเฉพาะรวมกันได้นะครับผมโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด หรือทักแชท add ไลน์มาได้เลยที่เบอร์เดียวกันคือเบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด ครับซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้อั่งเปาตัวตัวไกด์ครับผมโปรโมชั่นเอื้องสาย สี่ กิโล สองพัน นะ มีแค่ สาม วันวันนี้วันพรุ่งนี้และวันมะรืนนะครับผมมีแค่วันจ่ายวันไหว้แล้วก็วันเที่ยวนะครับผมสำหรับโปรโมชั่นต้อนรับปีใหม่ของตรุษจีนนี้ค้าขายร่ำรวยเฮงเฮงเฮงสุขภาพแข็งแรงเงินทองไหลมาเทมาครับสุขภาพดีทุกคนทั่วหน้าที่ได้รับชมคลิปนี้สำหรับคลิปนี้ใครที่เข้ามารับชมผมขอขอบคุณนะครับผมและขอให้เฮงๆทุกท่านสวัสดีครับ